สวัสดีค่ะ ที่นี่ไร่เพชรพญาเย็นค่ะ วันนี้ไร่เพชรพญาเย็นได้มาทำการเปลี่ยนยอดอะโวคาโดสายพันธุ์ดี ที่สวนเสริมสุขฟาร์มค่ะ ที่นี่มีอินทผลัมอร่อยมาก ก็จะห่างจากถนนมิตรภาพมาก็ไม่ไกลมากนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้พบกับเจ้าของสวนเนาะ เขาจะได้บอกว่า เอ่อ ห่างจากถนนมิตรภาพกี่กิโล อันนี้เราทำการเปลี่ยนสายพันธุ์ แล้วก็จะสอนลูกศิษย์ อ่า จะรับลูกศิษย์ด้วยล่ะค่ะ เดี๋ยวจะมาให้ดูการเปลี่ยนสายพันธุ์ เนื้อที่ตรงนี้ประมาณกี่ไร่ ห้าไร่ นี่ค่ะ เปลี่ยนเป็นอะโวคาโดสายพันธุ์ดีทั้งหมดค่ะ ต่อไปที่นี่ไม่ใช่มีแต่อินทผลัมอย่างเดียวนะ จะมีอะโวคาโดสายพันธุ์ดีของปากช่องที่มาฝากไว้ที่นี่หลากหลายสายพันธุ์อยู่ค่ะ ก็ไม่เกินสองปี อีกสองปีข้างหน้าเนี่ย รับรองว่าได้ชิมอะโวคาโดสายพันธุ์ดีแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปพบกับเจ้าของสวนนะคะ นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่า คุณเสริมสุขนะ
ที่นี่เสริมสุข
ค่ะ มีอะไรบ้างคะที่นี่
เสริมสุขฟาร์มค่ะ ที่นี่มีอะโวคาโด ที่วันนี้พี่ประนอมให้มาให้เกียรติมาเปลี่ยนยอดสายพันธุ์ดีให้ค่ะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ขอบคุณมากเลย
พื้นที่ทั้งหมดที่ปลูกนี้ก็ประมาณห้าไร่
ค่ะ ลงไว้กี่สายพันธุ์คะเนี่ย เปลี่ยนไว้กี่สายพันธุ์
ห้าหกสายพันธุ์เนาะ
อ่า ค่ะ
ที่ที่มีคุณภาพอะค่ะ ที่รสชาติดีแล้วก็อร่อย
อ่า ค่ะ เป็นสายพันธุ์ของปากช่องโดยตรงก็ประมาณสามสายพันธุ์เนาะ
ค่ะ
อ่า สามสี่สายพันธุ์ แล้วก็เป็นสายพันธุ์จาก
ค่ะ
อ่า ของเวียดนามบ้าง แล้วก็
ใช่
อ่า ของเวียดนามนี่ก็จะมีหลายสายพันธุ์ แล้วก็มีของปากช่อง
ค่ะ
พันธุ์ดังของปากช่อง
ค่ะ
อีกประมาณ สามสี่ สายพันธุ์เนาะ ที่อยู่ที่นี่
ค่ะ ค่ะ
ยังไม่บอกชื่อเนาะว่ามีอะไร เดี๋ยวมีลูกแล้วเราจะมาโชว์กัน
ใช่ <laughs> ขอบคุณค่ะ
ค่ะ <chuckles> เอ่อ ที่นี่ห่างจากถนนมิตรภาพประมาณเท่าไหร่คะ
ที่นี่ห่างจากเส้นสองสี่เข้ามาค่ะ
อ่า
อ่า สีคิ้ว โชคชัยเดชอุดม ประมาณสองร้อยเมตร
อ๋อ
ถ้าจากมิตรภาพ เส้นมิตรภาพประมาณสี่กิโลค่ะ
ค่ะ และอินทผลัมนี่จะเริ่มได้ผลผลิต
กรกฎาค่ะ
ประมาณ อ๋อ เดือนกรกฎา
ค่ะ
ที่นี่จะมีขายทั้งผลสด
ใช่
อ่าชิมฟรีจนอิ่ม
ผลแห้ง ใช่ <laughs>
แล้วซื้อได้เลย
ใช่ค่ะรสชาติดี
ค่ะ ก็จะเป็น อ่า ราคาจากสวนเนาะ เป็นราคามิตรภาพ
ใช่
อ่า ทุกคนที่สนใจหรืออยากเข้ามาเที่ยวหรือเยี่ยมชมได้เลยนะคะ
ค่ะ
อ่า ที่สวนจะเปิดสวนประมาณเดือนไหนคะ
เดือนกลางเดือนมิถุนาค่ะยัง
กลางเดือนมิถุนา อ๋อ ค่ะ ก็ยังช่วงนี้ก็ยังแจ้งวันที่ไม่ได้เนาะ เดี๋ยวให้ของออกแล้วจะพามาดูอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เราก็จะมาดูน้อง อ่า ลูกชายเจ้าของสวน เปลี่ยนสายพันธุ์ยอดอะโวคาโดพันธุ์ดีเนาะ
ใช่ ค่ะ
มาค่ะ ตามมาดูกันค่ะ สวัสดีครับ
ใช่ครับ
น้องชื่ออะไรครับ
ชื่อภูมิพัฒน์ครับ ชื่อเล่นชื่อน็อต
อ๋อ ชื่อเล่นชื่อน็อต วันนี้น้องจะมาทำอะไรเอ่ย
นี่จะมาเปลี่ยนยอดอะโวคาโดสายพันธุ์ดีครับ
อ่า อ่า ลองไปดูซิ
อืม
อ่ะ ไปดูนะคะ เนี่ย ต่อไปที่สวนนี้ก็ คือไม่ต้องให้ใครมาเปลี่ยนสายพันธุ์แล้วค่ะ ที่สวนนี้ก็ น้องเขาเริ่มทำอีกหน่อยเขาจะทำเองแล้วค่ะ เอ่อ ยังไม่ได้เปลี่ยนอีกประมาณกี่ไร่คะ ที่เหลือยังไม่ได้เปลี่ยนสายพันธุ์
สี่ไร่ค่ะ
อ่า อีกสี่ไร่ อีกสี่ไร่นี่ก็น่าจะเป็นน้องน็อตนี่เป็นคนทำแล้วล่ะค่ะทีเนี้ย ค่ะ อันนี้ก็จะมีอาจารย์คอยสอนเนาะ ฝึกสอน เดี๋ยวค่อยดูการเปลี่ยนนะคะ อันนี้ก็จะเปลี่ยนจากตอพื้นเมือง ตอนนี้อายุก็น่าจะประมาณสองปีถึงไหมคะเนี่ย
ได้ค่ะ
อ๋อ อันนี้ก็ประมาณสองปี น้องยังไม่มีแฟนนะ ใครสนใจอยากมาเก็บอินทผลัมได้นะคะ อันนี้เราก็จะเปลี่ยนอะโวคาโดสายพันธุ์ดี สายพันธุ์นี้เป็นพันธุ์อะไรเอ่ย
บูนี่จ้า
อ่า เป็นสายพันธุ์ดังของปากช่องนะคะ เดี๋ยวเราก็มาดูกัน ในการเปลี่ยนการพันเทป อันนี้จะเปลี่ยนไว้ประมาณกี่วันคะ ถึงจะเปิดได้
ยี่สิบห้าวัน
ยี่สิบห้าวันเปิด เดี๋ยวเราก็จะมาดูตอนเปิดกันเนาะ ว่าจะติดหรือจะตาย <laughs> อันนี้ก็ดูน้องเขาเปลี่ยนนะคะ ที่นี่ยังรับลูกสะใภ้อยู่นะ ไม่มีคนช่วยขาย <laughs> ตอนอินทผลัมออกออกหลายตันมาก แล้วก็ยังอะโวคาโดอีกก็น่าจะรวมๆมันก็ประมาณสิบไร่เนาะ
ค่ะ
สิบไร่ที่จะเปลี่ยนเป็นสายพันธุ์ดี นี่ค่ะ น้องก็จะทำแบบนี้เลย เนี่ย ถ้าใครอยากทำตามทำได้นะคะ แล้วก็ต้องจดเวลาที่เราทำว่าเราทำกี่วัน แล้วเราถึงจะมาเปิดดู ไม่ใช่ไปเปิดบ่อยๆไม่ได้นะคะ จะต้องถึงเวลาก่อนนะคะ ถึงจะเปิดได้ ประมาณ ยี่สิบ วันถึง ยี่สิบห้า วัน เราก็จะมาเปิด นี่ค่ะ จริงๆมันก็ทำไม่ยากนะคะ ถ้าตั้งใจเนาะ มันก็จะทำ ง่ายๆแบบนี้แหละค่ะ แต่มันก็อยู่ที่การที่เราพันว่าเราต้องดึง ดึงเทปให้แน่น แล้วก็ ฝานแผลให้เท่ากัน เดี๋ยวตอนที่ติดแล้วจะพามาดูอีกนะคะเนี่ย เดี๋ยวจะพามาดูว่าน้องเขาทำเป็นยังไงบ้าง ลูกเจ้าของไร่ต้องทำเป็นทุกอย่างค่ะ ถ้าเราทำ ทำไม่เป็นเนาะ เราก็ไปสอนลูกน้องไม่ได้ มันเป็นธรรมดาค่ะ แม่สอนลูก พ่อแม่สอนลูกต่อมาลูกก็ต้องไปสอนลูกน้องต่ออีกต่อหนึ่ง น้องเขาฝึกแค่กี่ต้นเองเนี่ย สองต้น สามต้นนี้เองนะเนี่ย เก่งมาก หัวไวมาก
ดึงแน่น
อินทผลัมที่นี่อร่อยมากนะคะ ต่อไปก็จะมีอะโวคาโดสายพันธุ์อร่อย ของสวนเสริมสุขด้วยค่ะ เสร็จแล้วต้องทำยังไงครับ เอาถุงครอบเหรอครับ
ครับถูกครอบด้วย
อ๋อ อ๋อ ต้องป้าย ป้ายปูนแดงบริเวณแผลที่ถูกตัดด้วยนะคะ แล้วก็จะใช้ถุงครอบแบบนี้ ใช้แม็กติด เขาเรียกว่าเป็นการ น็อกอากาศเนาะ นี่ค่ะ การเปลี่ยนอะโวคาโดสายพันธุ์ดีค่ะ อันนี้ตอเป็นตอพื้นเมืองที่น้องเขาปลูกเอาไว้เนาะ แล้วก็มาเปลี่ยน เสร็จแล้วก็จะใช้ถุงกระดาษแบบนี้เพื่อทำอะไรครับ
แล้วคุณคุณ
หุ้มใช่ไหมครับ
ถ่ายรูปหน้า
หุ้ม
อ๋อค่ะ
สวน
ยอดมันอีกทีนึงครับ
อ๋อค่ะ
เดี๋ยวเรียกหา
อ่า อ่า ทีนี้น้องก็จะทำถุงหุ้มปิดแบบนี้ ค่ะ
ที่
เสร็จแล้วใช่ไหมครับเนี่ย
เรียบร้อยแล้วครับ
อ๋อค่ะ และอันนี้เอาไว้ทำไมคะเนี่ย เอาไว้เพื่อ
บังแดดให้มัน
อ๋อ บังแดดให้
แล้วก็บังลมด้วย
อ๋อ บังแดดแล้วก็บังลมเอาไว้เพื่อที่จะรอให้กิ่งพันธุ์แตกขึ้นมาก่อน แล้วถึงจะตัดออกใช่ไหมครับ
ครับผม
อ๋อค่ะ อ่า วันนี้ต้องขอขอบคุณมากค่ะ ขอขอบคุณ อ่า คุณเสริมสุขด้วยนะคะ
รอรอทีมงานก่อน
ที่ อ่า
พากไปเรื่อยๆ
ที่ได้ให้ความรู้กับคนอีกหลายๆคน แล้วก็เป็นคนที่กล้าคิดกล้าทำค่ะ กล้าที่ตัดสินใจเปลี่ยน เปลี่ยนสายพันธุ์ได้ ไม่ต้องมารอสายพันธุ์เดิมๆ หรือสายพันธุ์ อ่า การค้าที่ราคาที่มันตกต่ำเนาะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเจ้าของสวนอีกคนหนึ่งค่ะ เป็นคนงานของเสริมสุขค่ะ ค่ะ
<laughs>
<laughs> นี่ค่ะ
ให้เดินชม
สวนก็จะกว้างขวางค่ะ
ประมาณกี่
อ่า
กี่ร้อยครับนี่ครับ
ร้อยเก้าสิบแปลงนี้ร้อยเก้าสิบ
ประมาณกี่ร้อยต้นฮะ ร้อยเก้าสิบต้นไม่ใช่น้อยเลยนะครับ
อืม อ่าใช่ค่ะ แล้วถ้าเป็นลูกนี่จะขนาดไหน อีกสองปี อีกสองปีนะคะ อีกสองปีที่สวนเสริมสุขฟาร์มนี่ไม่ใช่มีอินทผลัมอย่างเดียว แต่ก็จะมี เอ่อ อะโวคาโดสายพันธุ์ดีหลากหลายสายพันธุ์ที่นี่
มายืนใกล้ๆกันหน่อยนั่งใกล้กัน
มีทั้งของปากช่อง แล้วก็เป็นของสายพันธุ์เวียดนามอีกหลายสายพันธุ์ด้วยค่ะ อันนี้เป็นครอบครัวของสวนนะคะเนี่ย เห็นไหมคะ เอ่อ ที่สวนนี่ใช้คนงานพอเพียงมากค่ะ ใช้แต่คนในบ้านทั้งนั้นเลย <laughs> สุดยอดเลยค่ะ
ครอบครัว
วันนี้ทางไร่เพชรพญาเย็นต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงค่ะ โอกาสหน้าจะมาอัปเดตให้ดูอีกว่า เอ่อ เขาติดผล เอ่อ ติดยอด ติดสายพันธุ์ที่เสียบไว้ติด แล้วเป็นยังไงเนาะ แล้วก็จะถึงตอนมีผลก็จะมาถ่ายทำให้ดูอีก เอ่อ ที่สวนจะฝากเบอร์โทรศัพท์ไว้บ้างไหมคะ เผื่อจะมีลูกค้าโทรสอบถามเกี่ยวกับอินทผลัมหรืออะโวคาโดค่ะ
ค่ะ เบอร์โทรศัพท์ค่ะ
ค่ะ
ศูนย์เก้าศูนย์ สองหกสาม
ค่ะฝาก
สองสี่สี่แปดค่ะ
ค่ะมีอะไร
เบอร์เดียว
มีอะไรโทรมาหาได้นะคะ
ได้ค่ะ
อันนี้เป็นลูกชายคนโต หล่อๆทั้งนั้นเลยค่ะ
ค่ะ
ยังไม่มีสะใภ้สักคนค่ะ ใครสนใจนี่มาได้เลย
<laughs>
สินสอดไม่แพง <laughs> โอกาสหน้าจะพามาใหม่อีกนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ค่ะ